สวัสดีชาว Honkai Star Rail ทุกคนนะผม วันนี้เราอยู่กับ Apocalyptic Shadow อัศวินวานร
ถ้าคุณกำลังเจอปัญหาเติมเกมยากเติมเกมแพงอยู่แล้วก็นี่เลย Pay to Win Top Up บริการเติมเกม เติมถูกเติมไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย 100%เติมเกม Honkai Star Rail หรือเกมอื่นๆได้ทันทีที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับ
โอเค buff ในรอบนี้นะครับที่เป็น buff ใหญ่ของอัศวินวานรเนี่ยมันชื่อว่าธุลีพินาศนะครับมันบอกว่าเมื่อศัตรูเป้าหมายถูกทำลายจุดอ่อนนะครับผมจะลบสถานะควบคุมให้กับฝ่ายเรานะผมแล้วก็ทำให้ฝ่ายเราเนี่ยได้ action ทันทีพร้อมกับฟื้นฟูแต้มต่อสู้ขึ้นมาครบเลย แล้วก็จะทำให้ศัตรูเป้าหมายเนี่ยนะครับทั้งหมดเลยได้รับ damage ทำลายล้างเพิ่มขึ้น 25% นะครับแล้วก็ได้รับ damage ทักษะภูตความทรงจำเพิ่มขึ้น 15% นะครับซึ่งอ่าน buff แค่นี้ก็คงจะรู้ว่ามันจะเป็นตี้ที่ต้องเล่นเป็นทีมความทรงจำกับทีมซูเบรกนั่นเองนะครับมัน buff เฉพาะทางประมาณนี้เลยนะครับทีนี้เราไปดูข้างในกันก่อนนะครับข้างในเนี่ยเราจะเจอเป็นบอส Argenti นะครับกับตัวของบอสทีวี นะครับซึ่ง ในช่วงของ Argenti เนี่ยนะครับมันจะมีการเสกพวกกระถางดอกไม้มานะครับซึ่งช่วงที่มันเปิดกระถางดอกไม้เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ทำลายก่อน มันจะยังปิดจุดอ่อนอยู่ เราจะเป็นจะต้องทำลายกระถางดอกไม้หนึ่งกระถางนะครับเพื่อทำให้ตัวของ Argenti เนี่ยเปิดจุดอ่อนขึ้นมา และเราสามารถแบบอัดตัวของ Argenti ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครที่จะแนะนำเนี่ยนะครับจะเป็นตัวละครที่เน้นในการตีขั้นต่ำ3เป้านะครับเราไม่สามารถเล่นตัวเป้าเดี่ยวได้นะ Argenti เนี่ยเป็นบอสที่เราจะต้องแบบเน้นตัวเคลียร์หมู่ได้ในการเล่นอยู่แล้วนะครับทีนี้เรามาดูทีมแนะนำของตัวฝั่ง Argenti ก่อนนะครับอ่ะนี่ก็คือทีมแนะนำของฝั่งการเจอ Argenti นะครับซึ่งทีมแนะนำที่สุดก็คือจะเป็นทีมเบรกเนาะซึ่งทีมเบรกเนี่ยเล่นได้ทั้งตัวของไฟฟายแล้วก็เล่นได้ทั้งตัวของเลป้านะครับแต่เงื่อนไขก็คือการใส่ดาเลียนะทุกคนเพราะว่าคือถึงมันจะเพิ่ม damage ทำลายล้างให้ก็จริงนะครับแต่ว่าการใส่เหมยเนี่ยนะครับ damage ลดลงกว่าดาเลียเนี่ยถึงครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่คุ้มกันนะผมลองใส่เหมยดูแล้วจะทำคะแนนได้อยู่ประมาณ 3,000 นะครับแต่การใส่เดอะดาเลียเนี่ยจะทำคะแนนได้ประมาณ 3,600 ถึง 3,700 เลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใส่เดอะดาเลียจะดีกว่านะครับอีกทีมหนึ่งที่เล่นได้เหมือนกันก็คือตัวของไพนอน Argenti เนี่ยมันแพ้กายภาพอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของไพนอนที่สามารถเปิด ulti แล้วก็แปะกายภาพแล้วก็ตีได้ทั้งหมู่เนี่ยมันเลยเล่นง่ายนะครับอีกทีมหนึ่งก็คือตัวของไมเดมอสนะครับผมไมเดมอสนะครับ ตัวของ Argenti แพ้จินด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวของไมเดมอสก็สามารถเคลียร์ได้เร็วเหมือนกัน จะมี 3 ทีมที่แนะนำประมาณนี้ อีกทีมหนึ่งที่พอเล่นได้จะเป็นทีมธาตุน้ำแข็งครับแต่ว่า คือต้องบอกว่าทีมธาตุน้ำแข็งอ่ะเดี๋ยวมันจะไปหนักกับอีกห้องหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยห้องนี้ผมเลยหลีกเลี่ยงการใช้ธาตุน้ำแข็งเยอะ ทีนี้เราไปดู buff ย่อยของ Argenti ก่อนนะครับ buff อันแรกนะผมสัจธรรมจุดจบ มันบอกว่าเป้าหมายฝ่ายเราทั้งหมดนะผมจะสร้าง damage ทำลายล้างเพิ่มขึ้น 10%เมื่อศัตรูเป้าหมายในสนามติดสถานะทำลายจุดอ่อนนะครับผมก็จะเพิ่มขึ้นอีก 5%สามารถซ้อนทับได้ 4 ครั้งนะครับ อีก buff หนึ่งนะครับทะลวงแนวรบครับ Damage ที่ตัวละครระดับที่ 1 ของทีมสร้างขึ้นเนี่ยจะเพิกเฉยพลังป้องกัน 15% ของศัตรูเป้าหมายได้ อันนี้จะเป็นอันที่ตัวของไพนอนแล้วก็ตัวของไมเดมอสใช้นะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับก็จะเป็นรวมพลังสู่เทพ มันบอกว่าทุกครั้งที่เป้าหมายฝ่ายเราใช้แต้มต่อสู้เนี่ยนะครับจะทำให้ตัวของ Critical Damage ตัวเองเพิ่มขึ้น 6% สามารถซ้อนทับได้สูงสุด 10 ชั้น อันนี้ดูเหมือนจะ ให้อาเชอร์เล่นถูกไหมแต่ผมพูดอย่างนี้นะ มัน กันควอนตัมนะครับ Argenti เป็นตัวละครที่กันควอนตัมถามว่าแล้วมันใส่มาทำไมวะพี่ มันรอให้ Sparkle ร่างใหม่ 4.0 เข้าครับทุกคนซึ่งผมไม่แน่ใจว่าระยะเวลาของ Apocalyptic Shadow รอบนี้จะไปอยู่ถึงหรือเปล่าด้วยนะเพราะว่ามันมาถึง 2 เดือนนะครับแต่ buff เนี่ยมันมาบอกให้ก่อนแล้วก็ประมาณว่าตัวร่างใหม่ก็น่าจะตีขั้นต่ำ3เป้าแน่ๆเลยนะครับประมาณนี้นะ อ่ะทีนี้เราไปดูกันที่อีกบอสหนึ่งนะครับอีกบอสหนึ่งที่เราจะเจอก็คือคณะละครลิงผลาญใจนะครับคณะละครลิงเนี่ยนะครับเล่นง่ายกว่าห้อง Argenti เยอะนะครับเพราะว่าคณะละครลิงต่อให้คุณไม่ใส่ท่าตรงไปเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าคุณตีมันครบจำนวนครั้ง คุณสามารถสังเกตได้ตรงหลอดเลือดของ monster เลยนะครับมันจะมีพวกทับอยู่นะครับคือถ้าเกิดว่าเราตีครบจำนวนตรงนั้นอ่ะมันจะบังคับเบรกแล้วมันจะลดเกราะของ monster ได้นะครับซึ่งพอมันเบรกกันหมดแล้วเนี่ยไม่ว่าเอาธาตุอะไรตีมันจะเบรกได้หมดเลยเพราะฉะนั้นบอสตัวนี้เนี่ยนะครับขอแค่คุณใส่ตัวตีหมู่ นะครับขั้นต่ำ3เป้าขอแค่ใส่ตัวตีหมู่แล้วสลับกันตีให้มันรวมๆอ่ะนะครับแค่นั้นก็ถือว่าเล่นได้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูทีมที่แนะนำกันก่อนอ่ะนี่ก็คือทีมที่แนะนำของห้องล่างนะครับก็จะเห็นได้ว่าเยอะเลยนะครับ เล่นง่ายสุดนะครับตี้ความทรงจำนะครับ ตี้ความทรงจำเนี่ยนะครับขาดเอเวอร์ไนท์ก็ได้นะหรือว่าจะขาดน้องข้าวก็ได้แต่ขั้นต่ำต้องมี3ตัวจากที่ผมใส่ นะครับขั้นต่ำต้องมี3ตัวนะจากที่ผมใส่จะเล่นได้จบไม่ยากจนเกินไปทีม DoT นะครับทีม DoT เนี่ยตีหมู่ทั้งทีมนะครับเล่นได้อยู่แล้วสำหรับทีมนี้แต่ผมลองเล่น2 DoT แล้วมันปิดไม่ค่อยทันครับถ้าเป็น3 DoT มีแบ็กสวอนเล่นได้เลยนะครับทีมไฟฟ้านะครับจะมีตี้อาร์กีอาร์กับตี้ของอาเครอนนะครับเล่นได้เหมือนกันพวกนี้มันตีหมู่นะครับทุกคนยิ่งโอ้โหยิ่งอาเครอนที่บิวมาใหม่เนี่ยนะครับคือตีบ่อยอยู่แล้วนะเพราะนั้นสามารถเล่นได้เหมือนกันเนาะอาร์กีอาร์ก็รู้กันอยู่นะครับ speed สูงมากนะครับทุกคนสามารถวนการโจมตีได้บ่อยครั้งนะครับเพราะฉะนั้นสามารถเบรกได้เร็วเหมือนกันอีกทีมหนึ่งที่โคตรแนะนำเลยนะครับเราเล่นง่ายเหมือนกันก็คือตี้ดีเฮต้านะครับตี้ดีเฮต้าตีหมู่ทั้งทีมนะครับผมลืมใส่เจดมานะครับทุกคนเจดอยู่ในนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีอานักชาสามารถใส่เจดได้นะครับเผื่อว่าจะเอาอานักชาไปเล่นห้องอื่นเพราะว่าอานักชากับอโพคาลิปชาโดเนี่ยค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวเพราะว่าสามารถแปะธาตุได้เนาะแปะได้ทุกธาตุมันก็แบบไปได้ทุกห้องอะประมาณนั้นนะครับแล้วก็แน่นอนอย่าลืมใส่ทิบบี้ไปด้วยนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีทิบบี้ก็หาตัวดึงให้ดีเฮต้าหน่อยเนาะก็จะเป็นตัวของซันเดย์อะไรพวกนี้นะครับจะช่วยดีเฮต้าได้ดี นะครับและอีกตัวหนึ่งนะครับไมเดนะครับขาดไม่ได้นะครับเพราะมอนแพ้จินตภาพนะครับไม่พอเนี่ยตัวของไมเดสามารถตีหมู่ได้ด้วยขั้นต่ำของไมเดก็ตีได้3เป้าอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเล่นได้เลยสำหรับห้องนี้นะครับคุณจะเอาตัวอื่นมาก็ได้ที่นอกเหนือจากตรงนี้แต่ขออย่างเดียวคือตีเป้าหมู่เท่านั้น นะครับเรามาดู buff ย่อยของฝั่งห้องทีวีกันบ้างนะครับ buff อันแรกนะครับผมเป็น buff ความทรงจำเนาะภาพเงาในวันวานนะครับมันบอกว่าเมื่อผู้ความทรงจำฝ่ายเราในสนามปัจจุบันเนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ3ตัวเป้าหมายฝ่ายเราทั้งหมดเนี่ยจะสร้าง damage เพิ่มขึ้น 60% นะครับผมถึงได้บอกว่าขั้นต่ำต้องมี3ตัวนะ ถ้าเกิดว่ามันน้อยกว่านี้มัน trigger buff ไม่ได้นะครับ อีกอันนึงนะครับนั่นก็คือ buff ของตี้ดอทเนาะรวดเร็วดั่งลมหมุนนะครับหลังจากเป้าหมายฝ่ายเราโจมตีศัตรูเป้าหมายที่มีสถานะ damage ต่อเนื่องนะครับมากกว่าหรือเท่ากับ1สถานะครับจะทำให้ความเร็วของตัวเองเพิ่มขึ้น 25% เป็นเวลา3 turn นะครับก็ให้ครับกล้าได้ดึงบ่อยๆนั่นแหละครับกล้าเข้า turn บ่อยๆมอนไฟฟ้านะอย่าลืม นะครับก็หนักเหมือนกันนะครับอีกอันนึงก็คือรู้รอบด้านนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นตัวของ buff ปัญญานะครับมันบอกว่าเมื่อทีมของฝ่ายเรามีตัวละคร part ปัญญาอยู่นะครับการทะลวงความต้านทานทุกประเภทของฝ่ายเราทั้งหมดจะเพิ่มขึ้น 15% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือคุณสามารถ adapt ไปใส่ให้ ไมเดย์ได้นะเอาแบบว่าเอาปัญญาสักตัวไปใส่อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ทำให้ทะลวงความต้านทานเพิ่มขึ้น 15% ทั้งหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไมเดย์ก็เลยมันพอเล่นได้นะแต่ว่ามันอาจจะแบบเหนื่อยนิดนึงนะครับแต่ว่าจริงๆก็ผมก็เห็นหลายๆคนเอาไมเดย์ไปเล่นอยู่นะสำหรับห้องล่างทีนี้เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะเล่นสดให้ดูเนาะห้องบนเนี่ยจะเป็นตัวของ ไฟฟาย E2 นะครับมีตัวของ MC E6 นะครับ HMC แล้วก็มีตัวของเดอะดาเรียประจำตัวนะครับแล้วก็มีกาลาเกอร์นะครับส่วนห้องล่างเนี่ยจะเป็นตัวของตี้ดีเฮอร์ต้านะครับจะเป็นเฮอร์ต้าประจำตัว E0 มีตัวของอานักชาประจำตัว E0 ครับแล้วก็มีตัวของทิบบี้ E1 นะครับผมไม่มีประจำตัวนะครับแล้วก็ตัวของด้านเถิงล่างใหม่นะครับมีประจำตัวนะครับ E0 buff ที่เอาไปนะครับแน่นอนห้องบนจะเป็นจู่โจมจุดหลัก จู่โจมจุดหลักอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็น buff ของซูเบรกเนาะห้องล่างนะครับเราจะเอาเป็น buff ของปัญญาไปนะครับรู้รอบด้านประมาณนี้นะครับเป็นยังไงไปดู มาครับสำหรับห้อง Argenti นะครับผมก็เราจะกดเทคนิคดาเรียเนาะแล้วก็เทคนิค MC นะครับแล้วก็เปิดที่ไฟฟาย ก็จะปล่อยให้ตัวของ Argenti summon ได้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องทำลายกระถางต้นไม้1อันก่อนนะครับเพื่อเปิดจุดอ่อนของ Argenti เนาะเพราะนั้นผมจะโดดถีบเลย ตรงนี้นะครับแล้วก็กด ulti ไฟฟายดึงขึ้นมาเลย นะครับตรงนี้ก็จะกดตัวของ ulti ตัวของดาเรียนะครับ ปึ้มขึ้นมาเพื่อ buff ไฟฟายเนาะแล้วก็ให้ไฟฟายฟันนะครับด้วยความที่เป็นไฟฟาย E2 นะครับมันจะได้ action พิเศษแล้วเราก็จะฟันอย่างนี้ ทีนี้พอดอกไม้พังนะครับตัวของ Argenti ก็จะเปิดตัวของเกราะขึ้นมาเนาะตรงนี้นะครับเราก็จะให้ MC buff แล้วก็ตัวของดาเลียครับ skill ปึ้ม MC ครับโยน กาลักเกอร์ครับตี ulti แล้วก็ต่อย Argenti นะ ต่อย Argenti อย่างนี้นะครับไฟไฟฟันครับ ไปอย่าง เบรกทันที นะครับทุกคน ไฟไฟจะบังคับได้ทีอีกทีนึงก็จะฟันต่อ ไปอย่างนะครับ1,700,000
燃える踊りよ。
วนไปเลยครับอันนี้กด E กันรัวๆ เนี่ย MC โยนที 430,000นะครับทุกคนแรงมากนะแล้วก็ทีไปนะครับไฟไฟฟัน ตูมหมด นะครับเฟสที่2นะครับเฟสที่2ตรงนี้มีแนะนำนิดนึง อันแรกที่มันเรียกมาเนี่ยนะครับกระถางอันแรกตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณทำลายไม่ทันมันจะเพิ่ม damage Argenti แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำลายทันมันจะเพิ่ม damage ฝั่งเรานะครับเป็นยังไงไปดูไป ผมก็โยนไปนะครับดาบ
骨に刻んでください。
อันนี้กด ulti ไป
フィナーレ。
กาลักเกอร์ครับกาลักเกอร์ตีอันนี้ก่อน ไฟไฟ เล็งอันนี้นะครับ ฟันไปเอี่ยงหาย3แล้วก็ตัวของไฟไฟผมจะได้ action พิเศษนะครับเพราะว่าเป็น E2 เนาะ ฟันไปทีปึ้งอันนี้ก็จะฝั่งเราจะเพิ่ม damage สูงสุด เขาเรียกว่าไม่แบ่งบอส ทีบ กด ulti ขึ้นมาเลยนะครับถ้าเกิดว่าปล่อยให้ Argenti เข้า turn เนี่ยปัญหาก็คือมันจะปิดจุดอ่อนอีกรอบนึง นะครับแล้วเราต้องตีกระถางต้นไม้ใหม่ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นไปได้นะครับก็พยายามเบรกให้ทันแต่ว่าอันนี้ของผมเองก็ไม่ทันนะ ถ้าเกิดว่าเป็นพวกเป็นฟิวเป็นหลินชาที่สามารถแบบสแปมได้ก็อาจจะทันก็ได้นะครับ นี่ลองกด ulti กาลักเกอร์ดูแต่ก็ไม่ทันอยู่ดีนะเห็นปะ มันขึ้นมาไม่ทัน แต่รอบนี้ไม่ปิดว่ะโอเคถ้าเกิดว่าไม่ปิดก็ไม่มีปัญหานะครับ ปัญหาคือมันยั่วยุเรานี่แหละนะครับโอเคได้ชั้นพิเศษเนาะ ฟันต่อเรียบร้อยนะเบรก skill ฟันครับ 1,400,000 ulti ดาเรียมาก็กดเลยนะเพราะว่าเราต้อง buff speed ให้ไฟไฟบ่อยๆตีครับ ฟันครับจบ จบไปที่แต้ม 3,694 นะครับ อันนี้คือเป็นไฟไฟ E2 นะครับ แต่ก็เป็นเขาเรียกว่านอกจากไฟไฟกับดาเรียแล้วนอกนั้นฟรีหมดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวประมาณ 6 คอร์สนะครับสำหรับทีมนี้นะครับทีนี้เราไปในช่วงที่ 2 กันบ้างนะครับ สำหรับอันที่ 2 รอบนี้นะครับละครลิงผานใจเนาะตีที่เอามาก็คือจะเป็นตีดีฮาต้าที่มีทิปปี้ E1 นะครับ ก็ทีมนี้เนี่ยนะครับด้วยความที่มีประจำตัวกันหมดเลยนะครับก็จะเป็น 8 คอร์สนะครับด้วยความที่มันมีประจำตัวกันหมดเนาะ ผมแนะนำว่าให้เปิดตรงอนักชานะอนักชาจะสามารถยิงเบิ้ลได้ turn แรกเลยนะครับ อันนี้มันกระตุกนิดนึงนะทุกคน ตรงนี้ครับด้วยความที่เราเปิดที่นักชาเนี่ยด้านเหิงมันจะโยนใส่นักชาใช่ไหมเราก็จะต้องเปลี่ยนไปเป็นโยนใส่ดีเฮต้านะครับแล้วกด ulti ด้านเหิง อย่างนี้ เนี่ย ผมจะให้สังเกตที่หลอดเลือดนะครับผมเมาส์ชี้ให้ดูมันจะเป็น3/5เห็นไหมเมื่อคุณโจมตีมันจนครบ5/5ต่อให้เกราะมันเหลือเท่าไหร่มันจะเบรกทันทีนะครับนี่คือเงื่อนไขในการตีเพราะนั้นอนักชาที่เราเซตมาแล้วเนี่ยมันจะสามารถใช้ skill ได้ตั้งแต่ turn แรกนะครับ มันจะใช้ skill แล้วมันจะเบิ้ล แล้วมันจะแตกหมดเลยเห็นไหม อย่างนี้นี่แหละนะครับ นี่แหละว่าทำไมถึงให้เปิดที่อนักชานะครับ แล้วตัวของทีพีก็จะ ulti ได้นะครับตรงนี้ดีเฮต้าไม่ต้องกด ulti ก่อนนะครับเราจะ skill ก่อนไป1ครั้งแล้วกด ulti ลงมา กด ulti ลงมาเท่ากับว่าตัวของทีวี จะเบรกทันที เห็นไหมนะครับแล้วมันก็จะเพิ่ม damage ฝั่งเราเนาะแล้วเราก็จะ กด skill ต่อสู้เสริมพลังตูม1,300,000นะครับ อันนี้ตีไปนะครับตีไปมันก็ลง นักชา ulti เต็ม ปึ๊บแปะให้ ดึงขึ้นมายิง ยิงซ้ำ ก็เหลืออีก4ทีนะครับสำหรับตัวของตัวใหญ่เนาะ ส่วนไอ้พวกนี้เพิ่งจะฟื้นคืนก็น่าจะ5นะ โอเคมันมีบางตัว4บางตัว5เนาะเนี่ยสังเกตได้นะเนี่ย4อันนี้5นะครับเพราะนั้นเราตีตัวแก้เบรกก่อนนะครับก็ให้ดันถึงตีนี่ นะครับ อันนี้ผมกด ulti ดันถึงไม่ทัน ก็ยิงไป ทีบี ulti ไป เรียกว่าเบรกอีกแล้ว นะครับ ดีเฮต้าตีครับ แล้ว ulti กลับมา แค่นี้จะเบรกทันทีเลยนะครับ อันนี้คือกดไม่ค่อยติดเว้ยคีย์บอร์ดไม่รู้เป็นไรนะ กดไม่ค่อยติดมันเหมือนกับไปโดนกดค้างอะไรอย่างเงี้ย
進歩なし、
skill ไป ตูม4,200,000นะครับอานักชาครับมันบังคับแต้มเต็มถูกไหมเพราะว่าเราเบรกได้นะ แล้วก็ซัด skill ไปเลยนะมานักชากด ulti ต่อ ทีบีครับดึงเพื่อนกลับมาเล่น อันนี้ตีนะครับมังกรลง ยิงนะครับ ตี
記事に見たこと思考を広げて好奇心。
skill ไปก่อนนะครับเพราะว่ามันได้ turn แล้วนะครับก็ ulti ลงมาปุ๊บจบ อันนี้ก็จะได้แต้มฟรีมา1แต้มนะครับผมแล้วก็เราจะ burst ได้1ที
夢中にな
ก็เท่ากับว่าเราตีไป2ทีแล้วมังกรลงเป็น3นะครับ ทิปปี้เนี่ย ตัวของ skill ต่อสู้หมด buff ใหม่ อานักชาตรงนี้นะครับด้วยความที่มันมาตายมารอบนึงนะครับมันก็เลยแบบ ไม่มีตัวจุดอ่อน5เนาะตรงนี้เราจะตีธรรมดาก็ได้หรือว่าจะ skill ก็ได้นะครับแต่ด้วยความที่แต้มมันเหลือเยอะนะครับผมจะ skill ไปนะครับแล้วก็แปะไอ้นี่ไปนะครับ เพราะว่าการที่ skill เนี่ยมันจะสามารถยิงโดนทุกตัวไงนะครับมันก็เลยแบบช่วยกันเบรกง่ายกว่านะครับ ทิปปี้ ulti เต็มก็ดึงกลับขึ้นมานะครับ ตีเป็น8เบรกแน่นอน
進歩なし。
skill ขอแค่ตีหมู่ก็เล่นง่ายแล้วนะครับมาที่นักชาก็ยิง skill ต่อสู้ได้เลย นะครับตรงนี้ดีเฮต้าอยู่ข้างล่างสุดนะครับเราก็ ulti เต็มดึงกลับขึ้นมาได้ทันทีไม่ต้องรอเธอแล้วนะครับ ด้านถึง ulti เต็มก็กดไปนะครับ เรียบร้อยเบรกทันที แล้วมี skill ต่อสู้เสริมพลังครับเซตไว้แล้วระเบิดตูมไปอีก4,000,001นะครับยิงไป ตีไป ยิงไป กด ulti ไปอีกที ทีปี ulti มากดไปอีก ยิงไป อันนี้เดือต้า ulti เต็มแต่ยังไม่กดนะเพราะใกล้ turn นะครับเราก็จะตีก่อน ดีเฮต้าเข้า turn กด ulti นะครับ skill แล้วกด ulti เลย ดึงกลับขึ้นมาเล่นใหม่อีกรอบ stack เต็ม42แน่นอนอยู่แล้วนะครับ burst ตูม4 ล้านจบ ก็จะเห็นได้ว่าจะจบไปที่คะแนน 3,641 นะครับนี่ก็คือตัวของ Apocalypse Shadow อันใหม่ นะครับถ้ามีทีมตามที่ผมว่าไม่ยากนะครับทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าขาดทีมใดทีมหนึ่งค่อนข้างเหนื่อยเลยทีเดียวโดยรวมแล้วผมมองว่ามันไม่ยากเท่าไหร่นะครับแต่ก็คือมันอยู่ที่แล้วแต่ ID ด้วยแหละบาง ID แบบ ตัวละครยังไม่ค่อยเยอะอย่างเงี้ยถ้า ด้วยความที่รอบนี้เนี่ยใช้ตัวละครเบรก gen เก่าอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบไม่ค่อยมีกันหลายคนเนาะก็อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ก็สามารถใช้ตัวละคร gen 3ผ่านได้นะอย่างพวกตัวของไพนอนตัวของตี้ของทรงจำอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องมีตัวละครเก่งๆ gen 3จริงๆนะครับถึงจะผ่านได้เนาะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ Apocalypse ใหม่นะครับผมใครมีทีมไหนแต่ว่าทีมนี้ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับพลีอะไรอย่างงี้ก็บอกกันได้นะครับพิมพ์คอมเมนต์กันลงมาได้เผื่อว่าคนอื่นที่มาดูคลิปนี้ก็จะได้แวะดูคอมเมนต์กันด้วยนะผมโอเคครับก็วันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะผมเป็นแรงใจมากเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากเติมเกมก็ฝากไปดูวิน TopUp ของเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กันด้วยนะผมโอเคครับวันนี้มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายครับผม